ณหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ซึ่งมีหมอผีที่แกร่งกล้าในวิชาอาคมนามว่าอาจารย์เพียง เขาเป็นที่เคารพนับถือของชาวบ้าน อาจารย์เพียงมีศิษย์เอกอยู่คนหนึ่ง ซึ่งเป็นทั้งศิษย์รักและเป็นสามีของลูกสาวของเขา นี่มันก็นานแล้วนะ เมื่อไรข้าจะได้อุ้มหลานสักทีล่ะเนี่ย
โถอาจารย์ ข้าก็พยายามอยู่ตลอด คิดว่าคงไม่นานเกินรอหรอก
ให้มันจริงอย่างที่เองว่าเถอะ ตอนนี้ที่ยังไม่มีอะไรก็ทำมาหากินไปก่อน ทำอะไรง่ายๆที่มันสุจริตแล้วก็ส่งผลดีในวันข้างหน้าล่ะ ไอ้เรื่องวิชาอาคมก็เหมือนกัน เรียนรู้ไว้ติดตัวก็ไม่เสียหายหรอก แต่ก็อย่าอุตริเอาไปทำอะไรที่มันแปลกๆหรือใช้ทำร้ายคนอื่นซะละ
ข้าเข้าใจที่อาจารย์บอก ขอบคุณอาจารย์จริงๆ ที่ไว้ใจและเชื่อใจข้ามาตลอด
พ่อจ๊ะ พี่นอบ กับข้าวพร้อมแล้วจ้ะ พี่นอบ ไปอาบน้ำสิจ๊ะ
ถึงพี่จะยังไม่ไปอาบ แต่ตัวพี่ก็หอมเหมือนกับตัวของน้องตอนนี้เลย ไหนมานี่สิ
พี่นอบ ไปอาบน้ำก่อนสิ
ชื่นใจจริงๆ มีเมียสวยและแสนดีขนาดนี้ พี่จะไปไหนได้ คงต้องยอมตายคาอกเองแล้วล่ะ เองจะให้พี่ใช้ชีวิตที่เหลือกับเองไปจนวันตายได้ไหมจ๊ะ
พี่นอบก็ ที่ฉันแต่งงานกับพี่ไม่เท่ากับอนุญาตอีกหรือไง
พี่น่ะรักเองเหลือเกิน แต่คืนนี้พี่คิดว่าจะเข้านอนช้าซะหน่อย เองนอนก่อนเถอะนะ พี่คิดว่าอยากจะไปท่องวิชาซะหน่อย พ่อเองจะได้ภูมิใจในตัวพี่ให้มากๆไง
งั้นอย่าปล่อยให้ฉันต้องหลับรอเกอร์นะ
ได้สิจ๊ะ งั้นเองก็นอนก่อนเถอะนะ
ฉันรักพี่นะ
พี่ก็รักเองเหมือนกัน รักตลอดไปชั่วชีวิตของพี่เลย
นอบได้เข้ามานั่งในห้องพิธีกรรมของอาจารย์เพียง เพื่อฝึกฝนวิชาคุณไสยที่เขาสนใจ และดูเหมือนในครั้งนี้ บทสวดที่เขาท่องจะเป็นบทสวดที่เต็มไปด้วยวิชามากมาย ที่เขาเองก็ยังไม่เคยเรียนรู้มาก่อน จนถึงตอนนี้อักขระนับร้อยตัว ก็ค่อยๆลอยเข้าสู่ร่างกายของเขา ทันทีที่วิชาเข้าสู่ร่างกาย ร่างกายก็เกิดการต่อต้าน เนื่องจากจิตของเขานั้น ยังไม่แกร่งกล้าพอที่จะรับวิชานั้นเอาไว้ ร่างกายของนอบ เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ซึ่งเป็นผลลัพธ์ที่เขาก็ไม่เคยคาดคิดว่าจะเกิดขึ้นกับตนเอง ในขณะเดียวกันนั้นอาจารย์เพียงก็ได้รับรู้ถึงสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นอาจารย์เพียงรีบออกจากห้องนอนและวิ่งตรงไปที่ห้องทำพิธี ก่อนที่จะได้เห็นภาพลูกเขย ที่กำลังแปลเปลี่ยนเป็นบางสิ่ง ที่มิอาจกลับคืนสู่ร่างมนุษย์ได้อีกต่อไปแล้ว
พ่อจ๊ะ เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า
ไป รีบไป เดี๋ยวข้าจะตามไปทีหลัง อย่าให้เมียของเอง ต้องมาเห็นเองในสภาพแบบนี้ นอบที่กลายเป็นกระหังแม้จะไม่เต็มใจ แต่ก็จำใจต้องกระโดดหนีและหายเข้าป่าไป ประจวบเหมาะกับที่นางพิษเดินมาถึงห้องพอดี ก็รู้สึกแปลกใจที่ไม่เห็นสามีของตนอยู่ภายในห้อง
อ้าว พี่นอบไม่ได้อยู่ในห้องนี้หรอ พ่อเห็นพี่นอบไหมจ๊ะ
ก็เห็นนะสิข้าใช้ให้มันไปหาของนิดหน่อยพอดีพรุ่งนี้ต้องไปทำพิธีที่บ้านไอ้แท่งมัน ข้าลืมไปซะสนิทเพิ่งนึกขึ้นมาได้ก็เลยเพิ่งวานให้มันไปหาของนี่แหละ
แต่มันดึกแล้วนะจ๊ะ พ่อใช้ให้พี่นอบไปเอาของอะไร
พูดไปเองก็ไม่รู้จักหรอกนะ ไปไปดึกแล้วไปนอนได้แล้วเดี๋ยวข้ารอมันอยู่นี่แหละ ตั้งแต่คืนนั้น นางพิษก็ไม่ได้เจอกับนอบอีกเลย และเธอเอง ก็เพิ่งมารู้ตัวว่า กำลังตั้งท้อง แม้จะสงสารแต่อาจารย์เพียงก็ไม่สามารถบอกความจริงกับลูกสาวได้ เพราะกลัวว่าเธอจะรับความจริงไม่ได้ และต้องการปกปิดเพื่อปกป้องกระหังนอบจากชาวบ้าน
ฉันไม่เข้าใจเลย ทำไมพี่นอบถึงหนีหายไปแบบนี้ ทั้งที่บอกว่ารักฉันเหลือเกิน
ลูกเอ้ย ไม่ต้องเสียใจไปนะ ทำใจซะเถอะ อย่างน้อยๆพ่อก็อยู่ตรงนี้ กับลูกตลอดไป และแล้ว นางพิษก็ให้กำเนิดลูกสาวที่แสนน่ารัก ชื่อว่านาค
<laughs> เจ้ามอม เจ้ามอม มานี่สิ มาหานาดมา <laughs> มาแล้ว
อาจารย์เพียงในเวลานี้ก็อายุมากขึ้นเรื่อยๆประกอบกับโรคภัยที่รุมเร้า อันเกิดจากทั้งกรรมที่ต้องใช้วิชามนต์คุณไสยและกรรมของตน ก็ทำให้ร่างกายซูบผอมลงเป็นอย่างมาก แม้ช่วงเวลานี้จะเป็นช่วงเวลาที่มีความสุขที่ได้เห็นหลานสาวของตนเติบโตมาอย่างดี แต่ดูเหมือนว่าเวลาของเขา ก็ใกล้จะหมดลงเสียแล้ว
พ่อ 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 พ่อจ๊ะ พ่ออย่าเพิ่งเป็นอะไรไปนะ
คุณตา
ในที่สุด อาจารย์เพียงก็จากไปด้วยโรคร้ายในเวลาเพียงข้ามคืน เหลือเพียงพิษ และลูกสาวที่ยังอยู่ในบ้านหลังนี้ แต่มีสิ่งหนึ่งที่นางพิษไม่เคยรู้มาก่อน คือนอบ หรือกระหังนอบไม่เคยหายไปไหนอย่างที่นางพิษเข้าใจ และคอยเฝ้าดูแลพิษกับลูกสาวอยู่ห่างๆแม้แต่ในตอนที่อาจารย์เพียงจากไป กระหังนอบที่มีจิตใจไม่ต่างกับมนุษย์ทั่วไปนั้นก็รู้สึกเสียใจไม่ต่างจากพวกเขาทั้งสองคน ข้าแก่ลงทุกวัน แถมโรคยังรุมเร้า <coughs> ก็ไม่รู้ว่าจะอยู่ได้ถึงตอนไหน ข้าเสียใจจริงๆที่เอ็งต้องมาเป็นแบบนี้ ข้ารู้ว่าเอ็งก็คงเสียใจเหมือนกัน เฮ้ยนอบเอ้ย เอ็งเป็นศิษย์รักของข้า แล้วก็เป็นเหมือนลูกชายของข้าอีกคนหนึ่ง ลูกชายของพ่อ เวลาผ่านมาร่วม10 ปี นาฏก็เติบโตขึ้นเป็นเด็กสาวที่สดใสและน่ารัก พิษเองก็ตั้งใจทำมาหากินและเลี้ยงดูลูกสาวเพียงคนเดียวมาอย่างดี
เดี๋ยวลูกขึ้นไปอาบน้ำแล้วรอกินข้าวนะ เดี๋ยวแม่ปล่อยเจ้ามอมก่อน
ค่ะแม่ ไงเจ้ามอม หิวหรือยัง นี่แกเห่าอะไรนะ
ใครน่ะ
ในคืนเดียวกันนั้น ขณะที่นาฏอยู่ในห้องเพียงลำพัง หน้าต่างภายในห้องที่แง้มอยู่เล็กน้อย ก็ค่อยๆถูกเปิดออกอย่างช้าๆ ก่อนจะปรากฏร่างของกระหังนอบที่พยายามมาดูลูกสาวของตนใกล้ๆ นาฏรู้สึกตัวตื่นขึ้นมา และหันมองไปที่หน้าต่าง
ลุงเป็นใครงั้นเหรอคะ ทำไมลุงไม่เหมือนพวกเราล่ะ
ทันทีที่ได้ยินเสียงของลูกสาวเอ่ยถาม กระหังนอกก็หันไปมองด้วยความตกตะลึงที่ลูกสาวไม่กลัวเขาเลยแม้แต่นิดเดียว วินาทีนั้นเอง กระหังนอบอยากจะเข้าไปโอบกอดลูกสาว แต่ก็ทำไม่ได้ เพราะได้ยินเสียงฝีเท้าของนางพิษที่เดินใกล้เข้ามา ตนจึงต้องยอมจำใจกระโดดหนีออกไป
นาดลูกคุยกับใคร
คือ มีลุงมายืนที่หน้าต่างนะคะ แต่ลุงเขาดูแปลกๆ
ตายแล้ว หน้าต่างทำไมไม่ปิดให้สนิท แม่บอกแล้วใช่ไหม ถ้าลูกจะนอนต้องปิดหน้าต่างให้ดี
วันต่อมา พิษและนาฏได้มาซื้อของที่ร้านของชำป้าตุ้ม และระหว่างที่กำลังจ่ายเงินอยู่นั่นเอง นาฏก็ได้นึกถึงเรื่องเมื่อคืนที่ได้เจอกับกระหังนอบขึ้นมา เพราะได้เห็นกระด้งที่อยู่ในร้านของป้าตุ้ม
อืม แม่ คือ ลุงคนเมื่อคืน เขามีแผ่นกลมๆแบบนั้นด้วย
อะไรนะลูก
นั่นนะคะ ลุงคนนั้น มีอันนั้นที่แขนด้วย หา มีกระด้งที่แขน นี่ลูกเองพูดถึงอะไรนะ
พอดีเมื่อคืนสงสัยจะฝันนะจ๊ะป้าตุ้ม ก็เลยพูดไปเรื่อย
ไหนนางหนูเล่าให้ป้าฟังสิ
ฉันขอตัวกลับก่อนนะจ๊ะป้าตุ้ม
คืนเดียวกันนั่นเอง เรื่องที่ป้าตุ้มได้ฟัง ก็กระจายไปทั่วหมู่บ้าน จนสร้างความหวาดกลัวแก่ชาวบ้านเป็นอย่างมาก เพราะช่วงนี้มีคนหายไปอย่างไร้ร่องรอย บ้างก็ถูกพบเป็นศพอยู่ในป่า หลังจากที่หายตัวไปเป็นเวลานาน พวกเขาจึงคิดว่าอาจจะเป็นสิ่งที่ลูกสาวของพิษพูดถึงที่เป็นต้นเหตุของการหายตัวไปของคนในหมู่บ้าน ไอ้แท่ง จึงได้นำชาวบ้านออกมาตอนกลางคืนเพื่อพิสูจน์ว่าสิ่งที่ป้าตุ้มได้ยินมานั้นเป็นเรื่องจริงหรือไม่ เอ้ย พวกเองสองคน ไปดูในป่ารอบๆบ้านเสีย พิษรู้สึกสังหรณ์ใจว่าจะมีเหตุร้ายเกิดขึ้น จึงสะดุ้งตื่น เธอหันไปมองลูกสาวที่ยังคงหลับอยู่ แต่ก็ต้องตกใจเป็นอย่างมาก เมื่อหันไปเห็นว่ากระหังนอบเกาะอยู่ที่หน้าต่าง ด้วยความหวาดกลัวทำให้เธอกำลังจะส่งเสียงกรีด แต่เสียงชาวบ้านที่ตะโกนโวกเวกโวยวายข้างนอกนั้นก็เบนความสนใจของนางพิษไป กระหังนอบฉวยโอกาสตรงนั้น เดินเข้าไปใกล้นางพิษ แม้เธอจะตกใจอยู่บ้างแต่ก็รู้สึกคุ้นเคยเมื่อได้จ้องมองให้ดีก็รู้ว่า สิ่งที่อยู่ตรงหน้าเธอนั้น คือนอบ คนรักของเธอ ที่หายตัวไปนับ10 ปี
พี่นอบ พี่นอบจริงๆด้วยพี่นอบ พี่ไปที่ไหนมาไปอยู่ที่ไหนมา ทำไมพี่เป็นแบบนี้
แม่ แม่ทำไมถึงร้องไห้ล่ะคะ
ขณะเดียวกันก็มีชาวบ้านมองขึ้นมาเห็นกระหังนอบอยู่บนบ้านของนางพิษ และได้เอาไปบอกกับไอ้แท่ง จนทำให้ไอ้แท่ง บุกขึ้นไปบนบ้านของเธอ นางพิษ เฮ้ยนางพิษ รีบออกมาเดี๋ยวนี้เลยบนบ้านเองมันมีกระหังนะเว้ยรีบพาลูกออกมา
นี่พวกเองจะทำอะไรเนี่ยบุกขึ้นมาบ้านข้าทำไมออกไปเดี๋ยวนี้นะ
นี่เองไม่ได้ยินที่ข้าพูดหรือไง กระหังมันขึ้นมาอยู่บนบ้านของเองตั้งนานแล้วนะ รีบออกมาเลยเดี๋ยวพวกข้าจะไปจัดการมันให้
ข้าอยู่บนบ้านไม่เห็นใครทั้งนั้น รีบออกไปซะ
ไอ้แท่งจับสังเกตถึงความผิดปกติของนางพิษได้ จึงตัดสินใจที่จะผลักนางพิษให้หลบออกไป ก่อนจะถีบประตูห้องนอน และเจอกับกระหังนอบ ด้วยความตกใจ กระหังนอบจึงรีบเอาตัวเองออกมาปกป้อง เพราะกลัวว่าไอ้แท่งจะทำอันตรายลูกสาวของตน
พวกเองจะทำอะไร นี่พี่นอบนะ เขาแค่ไม่เหมือนเดิม และเขาก็ไม่เคยทำร้ายใครพวกเอง จะมาทำร้ายเขาทำไม
เองไม่ได้ข่าวหรือไงฮะนางพิษที่ชาวบ้านหายตัวไปตั้งหลายคน เจออีกทีก็เป็นศพในป่าแล้วแถมมีแผลโดนกัดกินขนาดนั้นถ้าไม่ใช่เพราะมันแล้วมันจะเป็นเพราะอะไร
สัตว์ป่ามันก็มี พวกเองจะเอาแต่โทษผีสางเลยหรือไง
นั่นเด้ ไอ้นอกมันก็หายไปเป็น10 ปีแล้ว ก็ไม่เห็นมีเรื่องอะไรเนี่ยหรือว่าจริงๆแล้วมันคือสัตว์ป่า พวกเองนี่มันโดนเป่าหูกันง่ายซะจริงนะ ศพเละขนาดนั้นจะเป็นสัตว์ป่าหรือไงถ้าเป็นสัตว์ป่ามันคงกินจนไม่เหลือแล้วมั้ง
แต่พวกเราก็พิสูจน์ไม่ได้นะ ว่าเป็นฝีมือของไอ้กระหัง เอ้ย ไอ้นอบ
พอกันที ถ้าพวกเองไม่เชื่อ ข้าก็ขี้เกียจอธิบายแล้ว ไอ้กระหังนอกไอ้ลงนรกสักเถอะ เยอะ แต่มีดอาคมของไอ้แท่ง กลับไม่ได้ปักเข้าที่ร่างของกระหังนอบ แต่ปักอยู่ที่หน้าท้องของนางพิษ ซึ่งเข้าไปขวางและปกป้องกระหังนอบเอาไว้ ด้วยความตกใจ ที่เห็นว่าทำร้ายผิดคน ไอ้แท่ง ก็รีบวิ่งหนีไป เฮ้ยไอ้แห้งเอ็งรีบตามมันไปเซ่
ที่พี่หายไป เป็นเพราะพี่ กลัวว่าฉันจะรับไม่ได้ใช่ไหม ไม่เห็นต้องหลบหลบซ่อนๆฉันเลย พี่จะเป็นยังไงฉันก็รัก พี่นอบ พี่ไม่ได้อยู่ตอนวันเกิดลูกของเราหลายปีเลยนะ แต่ ต่อจากนี้ พี่จะมาอยู่กับลูกในวันเกิด แทนฉันใช่ไหม
แม่ แม่
นาด พ่อของลูก เขาเป็นพ่อของลูก
เวลาต่อมา บ้านของนางพิษถูกทิ้งร้างและประกาศขาย ส่วนนาฏก็ไม่ได้ไปอยู่กับกระหังนอก แต่ได้ย้ายมาอยู่กับป้าตุ้ม ซึ่งรู้สึกผิดที่คิดว่าตนเป็นคนที่ทำให้เรื่องราวทุกอย่างนั้นเกิดขึ้น เธอจึงตัดสินใจรับเลี้ยงนาฏและคิดแล้วว่าเพราะตนไม่มีลูกหลานที่ไหน นาฏจึงเป็นเหมือนทายาทเพียงคนเดียวของเธอ
กลับมาแล้วงั้นเหรอนาดหิวหรือยังล่ะ หิวแล้วจ้ะป้า ป้าจ๊ะ คืนนี้ฉันขอรอเจอพ่อได้ไหม เอ็งจะรอก็ได้ แต่อย่าได้ตามพ่อเข้าป่าไปล่ะ มันอันตรายนะ <laughs> จ้ะป้า พ่อมาแล้ว <laughs> นาดคิดถึงพ่อจัง
เป็นอย่างไรกันบ้างครับ กับเรื่องในวันนี้ ช่างเป็นเรื่องที่น่าเศร้าเหลือเกินนะครับ หากคุณผู้ชมเกิดเหตุการณ์เหล่านี้กับตนเอง จะตัดสินใจอย่างไรดีล่ะครับ แต่ไม่ว่าจะเลือกทางไหนก็ตาม ก็อยากจะให้ผู้ชมได้เลือกทางที่คิดว่าดีกับตนเอง และไม่ต้องเสียใจในภายหลังนะครับ <laughs>